สวัสดีครับผมนี่คือนะฮะ
ร่วม โอ้โหดีๆหน่อย
มี FC
เดี๋ยว
วินาทีใจดีอ่า
ใจบุญเนาะร่วม
ครับผม
ครับผม
ทำบุญกับโครงการสี่สหายของเรานะคะ
โอ้
ก็จากคุณแม่หมูนะ
ผมยืนอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยผมภูมิใจ
คุณแม่หมู
แม่หมูโทรไลน์มาตะกี้
นะเนี่ย
ครับ
อ๋อ
แม่อยากทำบุญร่วมกับโครงการของสี่
โอ้โห โอ้โหพี่น้อง
โอ้
สหาย
ดีมาก
โหเยี่ยม
นะ
อ๋อ
เลยครับดีเลยครับผม
โครงการมอบโอกาสให้ผู้ไม่มีโอกาส
ไม่ ไม่กำหนดว่าเอาไปทำอะไรนี้
ไม่ไม่
อ๋อครับผม
นะ
โอ
บอกว่าร่วมทำโครงการ
้
ครับ
โอ้โหครับผม
กับสี่สหาย
นะครับผม
นะคะยังไงก็นะคะขอบคุณแม่หมูเนาะ
ครับ
นะคะที่
ครับ
ก็ขอบคุณ
อ่ะ
โอ
มากมายนะครับผมสำหรับ้เอ่อ
ตัวแทนรับนะคะ
อันนี้ผมเป็นตัวแทนรับนะฮะ
ที่ร่วมทำความดีนะครับผม
ครับ
ครับผม
อ่ะอวยพร
ก็
ก็ขอให้
ขอบคุณนะครับ คุณแม่หมูเนาะ ขอให้
อืม
อ่าดูไอในอวยพรครับผม
ท่านนะเท่าไหร่
สองพันบาท
อวยพรครับผม
ขอให้ท่านได้คืนนะครับนะสองพันล้าน
โอ้โห
โอ
บาทนะครับ
โอ้สา
วันนี้นะครับ
้
ธุ
นะ
ท่านได้ร่วมนะครับต่อยอดเนาะ
เออ ครับ
ใช่
ครับ
นะครับ เงินส่วนนี้เราก็จะใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุด
สุขภาพแข็งแรงเนาะ ครับผม
อืม
นะครับ เกี่ยวกับบ้านแปดหลัง
ครับผม
ครับ
นะและก็หลังอื่นๆต่อไป
ไม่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 กำหนดว่ามันแบบไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อย ตามที่
นะครับ ขอให้
ตาม
ทำบุญกับ
ท่านนะ
ที่
โครงการ
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอ้
อืม
ๆอืม
นะครับ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา
โอเค
อ่า
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็ขอให้ท่านนะครับ มีไปไปที่ไหนก็ขอให้เจอแต่มีคนเอ่อหยิบยื่นน้ำใจให้
โอเค
นะครับไม่เจ็บไม่
อืม
มี
จน
มีคนรัก
ครับผม
อ่า
นะครับ
คนหลง
ครับ
ก็ขอให้มีแต่คนรักเนาะ
ใช่
อืม
นะครับ สาธุนะขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
สาธุครับผมสาธุครับผมมา
ที่ดีครับช้างนี้นะครับผม
อ่าทีมงานก็ขอร่วมนะอนุโมทนาบุญ
เช้านี้ก็มีแต่เรื่องดีๆเนาะ
เช้านี้มีแต่เรื่องดี
ด้วยนะครับผมกับ
ทางคุณนายใจรักนะแม่หมูนะแม่หมูมาเองเลยนะพี่น้อง
คุณแม่หมูนะครับที่ร่วมสมทบทุนเนาะในการทำ
ๆโอ้
เดี๋ยวเราก็
ได้
อ่า
จะไป
ดีครั้งนี้ก็ขอให้ท่านนะได้รับบุญกุศลนะ
ร้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
วัสดุซื้อ
ที่
จบ
อะไรอีก
ถึงทุกท่านด้วยนะที่รับชมเนาะ
จบ จบจากตรงนี้เรายกของขึ้นรถขึ้นรถ
FC ทุก ๆท่านนะ
ใช่
แล้วเราจะตรงไปที่ร้านวัสดุ
อ่า ครับผม
เออเ
ก่อสร้าง เ
อืม
ครับ
พื่อที่จะไปซื้อ
พื่อ เพื่อที่จะไปซื้อสายไฟ
สายไฟ
อ่า
สายยาง
ใช่
เพราะว่า
แล้วก็ปลั๊กปลั๊ก
ตอนแรก ปลั๊กปลั๊กไฟ
อืม ปลั๊กไฟ
คือเดี๋ยวอธิบายแบบนี้
อืม
ปั๊มที่เราไปต่อเมื่อวานอะน้ำที่เราไปเจาะ
อืม
อะเราให้ใช้ด้วยกันประมาณสองบ้าน
สองบ้าน
เออ
อืม
แล้วทีนี้สองบ้านเนี้ย เรากลัวมันจะมีปัญหาภายหลัง
อืม
เราก็เลยใครอยากใช้น้ำให้
ใช่ไหม
อืม
ให้ดึงปลั๊กจากบ้านของตัวเองมาเสียบ
อืม
ของเจ้ายังไม่พูดเลยนะ
นะครับ อ่าแล้วก็
พูดไปเลย ของเจ้า
มี FC เนาะก็ไม่
อืม
ไม่เอ่ยนามแล้วกันเนาะ
อืม
อืม
ก็หนึ่ง
มอบแล้วแหละ
หนึ่งพันสองร้อยห้าบาท
อืม
นะครับ
อ๋อนี่
สาธุเหมือน
สาธุ
สาเนาะอีกหนึ่งท่านนะขอบคุณมากนะครับผม
กันขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาครับผม
คิดอย่างก็ได้
อ่าครับผม
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับผม
นะ
ขอให้เจริญ
พี่น้อง
ก็
เจริญเนาะในทุก ๆด้าน
เราตัดปัญหา
อ่า
อืม
บ้านหลังที่จะใช้น้ำก็ดึงปลั๊กจากบ้านตัวเองมาเสียบ
อืม อืมใคร
อืมอืม
ปั๊มน้ำ
ใครอยากจะใช้ก็ดึงปลั๊กมา
อ่า แต่เราจะซื้อสายไฟให้
อืม
ครับผม
อ่า อยากเสียบปุ๊บก็
เสียบเลย
ซุปเอาซุปเอา
ไว้ง่ายเราเราดึงสายไฟไว้เลย
เออ
อ่า แล้วก็ทำเต้าเสียบที่บ้านของเขา
โอเค
รู้ไหมไอ้นายมันมีแค่สองหลังเท่านั้นแหละ
อ่า เออ
อืม
หลังอื่นเขามีหมดแล้ว
อ่า
ครับผม
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ลดความขัดแย้งในภายภาคหน้า
อื
อือฮึ
เผื่อว่าคนนี้ใช้ไฟมากใช้ไฟน้อย
อ่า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 
แล้วก็เลย
บ้านเจ้าคนเยอะบ้านค่อย
ใช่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 
เออเสียบของ
คนน้อย
อาจจะมีปัญหาอ่า
ใครของมันเลย
เพื่อใช้เยอะเพื่อใช้น้อย
อ่าใช่
แล้วสายยางเราก็ซื้อให้คนละชุดไปเลย
อ่า อ่า
บ้านนี้จะใช้ก็เอาสายยางของตัวเองไปซุบใส่
ซุปไปเลย
อ่าสุบ
ใช่
อ่าบ้านนี้จะใช้ก็เอา
เลยนะสุบเลย
ไปสวมไปสวม
สายยาง
สวมมา
สวมใส่
เออไปซุปวันนี้แม่โอ้ยเนาะ
นะครับ นี่คือ
อ่า
ขั้นตอน
ครับ
ที่เราวางแผนไว้เพราะ
ครับ
FC เป็นห่วง
อืมอืมอืม
อยู่ว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เพราะบ้านสองหลังเขาไม่ใช่ครอบครัวเดียวเนาะ
อ่าอ่า
เออเขาคนละบ้าน
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ถูกแล้วครับ
นะ แต่เราอยากให้ใช้น้ำด้วยกัน
อืมอืมอืม
นะครับ ก็เลยทำแบบนี้นะครับ
อืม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 
เงินส่วนนี้เราก็อาจจะไปซื้อสายยางซื้อสายไฟก็ว่ากันไป
อืม อืม
ครับ
ตามวัตถุประสงค์
ไป ครับผมอ้าวชี้แจงเรื่องเสื้อหน่อย
นะครับ ส่วนเรื่องเสื้อไม่แน่อาจจะมาถึงวันนี้ เพราะว่าผมคาดว่าน่าจะถึงตั้งแต่เมื่อวาน
อืม อืม
เมื่อวานไม่ถึงวันนี้ไม่ต้องถึง
วันนี้ต้องถึง
ใช่ ถ้าถึงช้ากว่านี้ไม่รู้ส่งมา
ผิดที่หรือเปล่า
มันไม่ผิดที่แต่ว่าไม่รู้ขนส่งไหน
เหรอ
เราก็ต้องไปดูอีกทีนึง
อ๋อ
อืมส่งมาแล้ว
เออ
เสื้อ เรามีอุปกรณ์พร้อมแล้วในการขาย
อือฮึ
เสื้อเขาส่งมาแล้วแต่ของยังไม่ถึง
อือฮึ
อืม
เขาส่งมาเมื่อสองวันที่แล้ว
อืม
อืม
เออแล้วก็มีถุงแพ็คของ
อืม
อือฮึ
แล้วก็มีเครื่องปริ้นแบบเล็ก ๆ แบบปริ้นที่อยู่
อืม แบบของเจ้าโทรศัพท์เจ้าใช้ไม่ได้
อืม
แต่ว่ามันใช้ได้แค่เครื่องเดียวเนาะปริ้นที่อยู่
ใช้ได้แต่เครื่องมาต่อยแม่มาต่อย
อ่า เพราะฉะนั้นเราก็
อืม
ขายได้ปุ๊บเราก็ส่งที่อยู่ให้แม่มาต่อยปริ้น
อืม
อ่าครับ อ่า เราก็เช็ครายละเอียดเบอร์โทรที่อยู่อะไรครบไหมแล้วก็ส่งปริ้นเลย
อืม
อืมอืม
นะไม่เป็นไรเครื่องเดียวก็ได้มัน
โอเค ใช่เครื่องเดียวมันทันอยู่
ไม่เป็นไรทันอยู่ อีกเครื่องหนึ่งก็เอาไว้สำรองเผื่อเครื่องนี้มีปัญหาแล้วก็เปลี่ยนเครื่องก็ได้
ใช่ โอเค โอเคเนาะ
เออ
อ่ะ
อืม
วันนี้ก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา
เรื่องดีเรื่องดี
ครับครับ
อ่า ในทีมสีสหาย
เดี๋ยวเราก็จะ ไปเลยเนาะ
อ่ะไปไปไปพวกเรา
โอเคครับผมก็ขออนุญาตเดินทางไป
อ่าอ่างั้นก็ เนาะ
ติดตั้งบ้านน้องเหลืองนะ
โอเคเนาะ ใช่
นี่นะฮะบ้านที่จะออกไปติดตั้งเนาะ
เอาไว้เนาะ
คลิปนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ครับ
โอเคครับผมก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดี
อืม
สวัสดี
ครับ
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 ก็หวังว่านะท่าน FC ที่รับชมเนาะแล้วก็ร่วมสนับสนุนนะครับ จะได้รับบุญกุศลในครั้งนี้นะครับ ขอให้ถึงทุก ๆ ท่านนะฮะผมขอบพระคุณอย่างมากนะครับ ผมที่ร่วมสมทบทุนแล้วก็ร่วมชมคลิปของทีมสี่เสียหายนี่นะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับผม สวัสดีครับ